ไอ้คำนูณสิทธิสมานนี่ก็เหี้ยเป็นทาสรับใช้คสช.มันร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยขึ้นมาเพื่อให้พวกเราเนี่ยต้องล้มรัฐธรรมนูญเพราะมันไม่ผ่านอยู่แล้วเพราะมันเป็นรัฐธรรมนูญที่ถอยหลังลงความเป็นเผด็จการทหารมันสืบทอดเผด็จการทหารไอ้พวกคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญพวกนี้มันเลว มันทำลายชาติ มันทำลายความเป็นประชาธิปไตย เขียนรัฐธรรมนูญเนี่ยแม้แต่ศาลยังรับไม่ได้เลยไอ้พวกนี้มันเลว มันต้องการสืบทอดอำนาจคสช.ให้ประยุทธ์อยู่ในอำนาจได้นานที่สุดเพื่อที่พวกมันจะได้แดกเงินเดือนอย่างนี้ไงเพราะมันลงเลือกตั้งมันก็แพ้มันก็ไม่ได้รับเลือกหรอกใครจะไปเลือกมัน ไอ้พวกนี้มันเลวไง เขียนรัฐธรรมนูญให้ข้าราชการมีอำนาจแล้วก็ไปยึดอำนาจศาลศาลยังไม่เห็นด้วยเลย ศาลยุติธรรมเนี่ยแสดงจุดยืนเห็นต่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่7ประเด็นหลักเตรียมนำมติเสนอสปช.นายภัทรศักดิ์วันแสงเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมเปิดเผยภาพหลังประชุมคณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมหรือกต.และคณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรมหรือกบส.แสดงจุดยืนของศาลยุติธรรมที่มีความเห็นแตกต่างต่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในหลายมาตราที่สำคัญประกอบด้วยเรื่องการกำหนดระยะเวลาของกระบวนการพิจารณาตามมาตรา 218 วรรค 2 ที่กำหนดให้การดำเนินกระบวนการพิจารณาของศาลต้องกำหนดระยะเวลาในขั้นตอนต่างๆเห็นว่าควรกำหนดระยะเวลาทุกขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรมตามวรรค 3ที่ระบุว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการพิจารณาต้องให้ความร่วมมือกับศาลเห็นว่าควรกำหนดให้เจ้าหน้าที่ของรัฐในกระบวนการยุติธรรมรวมถึงตำรวจและอัยการให้ความร่วมมือกับศาลด้วยตามวรรค 4การกำหนดให้ประชาชนทั่วไปเข้าถึงคำพิพากษาและคำสั่งเกี่ยวกับประโยชน์สาธารณะเห็นว่าอาจกระทบสิทธิของคู่ความควรมีกฎหมายกำหนดบัญญัติหลักเกณฑ์เพิ่มเติมเกี่ยวกับกรณีประโยชน์สาธารณะไว้ด้วยส่วนมาตรา 219 เรื่องหลักประกันความอิสระของผู้พิพากษาและตุลาการตามวรรค 6 ที่กำหนดให้มีหลักประกันในการใช้สิทธิอุทธรณ์โดยตรงไปยังศาลสูงสุดที่ผู้พิพากษาและตุลาการนั้นสังกัดอยู่เห็นว่าในระบบของศาลยุติธรรมมีคณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมหรือกต.ที่ได้รับคัดเลือกจากผู้พิพากษาให้ความเป็นธรรมกับตุลาการและผู้พิพากษาที่ถูกลงโทษทางวินัยอยู่แล้วการให้อุทธรณ์ไปยังศาลฎีกาจึงทำให้เสียระบบการบริหารงานบุคคลของศาลยุติธรรมขณะที่มาตรา 222 เรื่องการวินิจฉัยชี้ขาดอำนาจหน้าที่ระหว่างศาลที่กำหนดให้คณะกรรมการชี้ขาดอำนาจหน้าที่ระหว่างศาลประกอบด้วยประธานศาลที่เกี่ยวข้องและผู้ทรงคุณวุฒิที่อื่นทางนิติศาสตร์อย่างน้อย3คนแต่ไม่เกิน5คนเป็นกรรมการเห็นว่าการวินิจฉัยชี้ขาดอำนาจหน้าที่ระหว่างศาลเป็นส่วนหนึ่งของการใช้อำนาจตุลาการควรเป็นเรื่องที่ศาลจะเป็นผู้วินิจฉัยเองไม่ควรให้บุคคลภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องส่วนมาตรา 225 เรื่ององค์กรบริหารงานบุคคลของผู้พิพากษาและตุลาการที่กำหนดให้มีผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งไม่เคยเป็นผู้พิพากษาและตุลาการและไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่น้อยกว่า1 ใน 3 ของจำนวนกรรมการซึ่งเป็นผู้พิพากษาและตุลาการของศาลนั้นเห็นว่า การกำหนดสัดส่วนดังกล่าวอาจเกิดการแทรกแซงการบริหารงานบุคคลและกระทบต่อความอิสระของผู้พิพากษาและตุลาการและอาจเกิดการแทรกแซงในคดีกระทบต่อการอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนส่วนมาตรา 226 ตามวรรค 2 เรื่องอายุของผู้พิพากษาหรือตุลาการที่กำหนดให้พ้นราชการเมื่ออายุครบ 65 ปีบริบูรณ์แต่การรับราชการเป็นผู้พิพากษาได้จนมีอายุครบ 70 ปีบริบูรณ์เห็นว่าควรกำหนดให้ชัดเจนโดยเฉพาะการดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาอาวุโสและคณะกรรมการศาลยุติธรรมไม่เห็นด้วยกรณีปรากฏข่าวเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ของผู้พิพากษาอาวุโสที่ให้ทำหน้าที่ในศาลชั้นต้นเพียงอย่างเดียวแม้เรื่องนี้จะยังไม่ปรากฏในร่างรัฐธรรมนูญขณะที่มาตรา 240 ที่กำหนดให้คดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอยู่ในอำนาจของศาลฎีกาจะทำให้เกิดข้อขัดข้องในการอุทธรณ์คำพิพากษาแต่การกำหนดดังกล่าวเป็นการเชื่อมั่นในการทำหน้าที่ของศาลฎีกาศาลยุติธรรมจึงไม่ขัดข้องตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้จะเห็นว่าควรพิจารณาหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการอุทธรณ์ให้สอดคล้องกับกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองของนายภัทรศักดิ์เปิดเผยว่าที่ผ่านมามีจำเลยในคดีที่ศาลฎีกานักการเมืองหลบหนีออกนอกประเทศและให้ทนายความเป็นผู้ยื่นอุทธรณ์เห็นควรให้ผู้ประสงค์อุทธรณ์หรือจำเลยต้องเป็น ผู้ยื่นอุทธรณ์เองและมาตรา 241 ที่กำหนดให้ศาลอุทธรณ์และศาลอุทธรณ์ภาคมีอำนาจพิพากษาคดีเกี่ยวกับการเลือกตั้งและการเพิกถอนสิทธิเห็นว่าในบทบัญญัติไม่มีความชัดเจนเรื่องอำนาจในการสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่ว่าจะให้ศาลอุทธรณ์และศาลอุทธรณ์ภาคมีอำนาจดังกล่าวด้วยหรือไม่ส่วนวรรค 2ที่กำหนดให้ระเบียบที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกากำหนดเฉพาะวิธีพิจารณาพิพากษาคดีเท่านั้นไม่ได้กำหนดเรื่องการอุทธรณ์คำพิพากษาและคำสั่งของศาลอุทธรณ์และศาลอุทธรณ์ภาคไว้ทำให้คู่ความไม่มีสิทธิอุทธรณ์คำพิพากษาและคำสั่งของศาลอุทธรณ์โดยหลังจากนี้จะนำมติที่ประชุมเสนอสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.พิจารณาต่อไป